บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังละเจริญพร
กราบนมัสการพระครูภาวนากิจจาธร รองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน เจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ พระสงฆ์ที่เคารพอย่างสูงทุกรูปนะครับ กับผมจ่าเอกบุญทวีพลชนะ นักวิชาการที่ดินชำนาญการ หัวหน้าฝ่ายทะเบียนนะครับสำนักงานที่ดินจังหวัด อำนาจเจริญสาขาหัวตะพานนะครับ ก่อนอื่นก็จะขอแนะนำในเรื่อง การที่สำนักงานที่ดินได้มา ถวายโฉนดที่ดินให้กับ วัดบ้านเก่าบ่อในครั้งนี้นะครับ พวกเราไม่ได้ถวายดินนะครับ เราถวายโฉนด เนื่องจากว่ามีการเปลี่ยน จากน3กนะครับเป็นโฉนดที่ดิน ส่วนบุญกุศลใดนะครับ ที่เจ้าของที่ดินเดิม ได้ถวายให้กับวัดนะครับ ก็ยังเป็นของพวกท่านอยู่นะครับ เพียงแต่พวกเรา ได้ปฏิบัติ ติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายปีนะครับ เมื่อมีการออกโฉนดที่ดินให้กับวัดแล้วนะครับ พวกเราก็จะนำมาถวายให้กับวัดนะครับ เป็นประจำนะครับ ซึ่ง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ ทางสำนักงานที่ดินของเรานะครับ ก็ได้นำโฉนดที่ดินไปถวายให้กับ วัดนะครับ ในพื้นที่ของอำเภอหัวตะพานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดโพวรดิตนะครับตำบลคำพระ วัดบ้านสร้างถอนอกนะครับตำบลสร้างถอน้อยนะครับ วัดบ้านโคกเลาะตำบลหนองแก้ว วัดป่าสันติธรรมนะครับตำบลจิกดู วัดป่าดอนยางนะครับตำบลจิกดู แล้วก็มาวันนี้นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับตำบลหนองแก้ว และยังมีที่ดินของวัดนะครับที่พวกเรายัง ดำเนินการยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ก็จะมีวัดสวนสวรรค์นะครับ ที่ตำบลหัวตะพานนะครับ วัด ป่าจอมศรีที่ตำบลคำพระ วัดป่าโนนโพศิลาธรรมที่ตำบลเคียงใหญ่นะครับ แล้วก็วัดเก่าภูดินที่ตำบลโพนเมืองน้อยนะครับ ที่ พวกเรากำลังเร่งดำเนินการเพื่อสนองงานของคณะสงฆ์ อำเภอหัวตะพานอยู่นะครับ วันนี้นะครับพวกเรามีเจ้าหน้าที่ หลายท่านนะครับ ที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับที่ดินนะครับ ในเรื่อง ไปทุกครั้งนะครับท่านพิธีกรนะครับ ท่าน รองผอ.เทคนิคท่านก็จะบอกว่าโฉนด ที่ดินนะครับ มันมีหลักเขต ทีนี้หลักเขตมันเดินนะท่านบอกว่ามันเดินนะครับ ทีนี้เวลามันเดินแล้วเนี่ย มันหาตำแหน่ง ที่ดินเดิมไม่ค่อยได้นะครับ ทางสำนักงานที่ดินเนี่ยเราได้นำระบบเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ เข้ามาดำเนินการในการรังวัดนะครับ ในการรังวัดที่ดิน จะทำให้ทราบว่าตำแหน่งที่ดิน หลักเขตอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะให้ท่าน ลุงสร้อยสุวรรณชาตรีนะครับหัวหน้าฝ่ายรังวัด ในการนำเรียนในเรื่องการรังวัดด้วยระบบ ดาวเทียม RTK นะครับว่ามันมีประโยชน์ กับพี่น้องประชาชนหรือว่า เจ้าของที่ดินยังไงนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับ กับเรียน เจ้าพนักงานกับเรียนท่านพระคุณครับผมนายลุงสร้อยชวันชาตรี หัวหน้าฝ่ายรังวัดนะครับ ก็ การ รังวัดออกโฉนดนะครับแต่เดิมมาจะสังเกตได้ว่า เมื่อก่อน เราจะ รังวัด มาเป็น ไร่งานตารางวา ปัจจุบันเป็นตารางเมตรแต่เพื่อความ เป็น ในบ้านเราเนี่ยยังติดคำว่าไร่งานตารางวาอยู่ก็เลยต้องแปลงเป็นไร่งานตารางวาครับ การวิวัฒนาการตั้งแต่เดิมจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมขอคร่าวๆครับ ก็คือปัจจุบันเป็นบ้านเราครับปรับปรุงเป็นระบบ RTK ระบบ RTK ก็คือการทำงาน ที่มีความละเอียด มากขึ้นกว่าเดิมคือมีความผิดหรือความคลาดเคลื่อนไม่ใช่ความผิดครับความคลาดเคลื่อนเป็นระบบเซนติเมตรครับ จะไม่เกิน4เซนติเมตรนะครับ คราวนี้ <laughs> ที่พูดวันนี้ก็เพราะว่าสัปดาห์นี้ พรุ่งนี้เป็นวันพรรษาลูกด้วยก็เลยต้องเอาสากลมาคุยนะครับมาพูดให้ฟัง ก็เลย ต้องเอาเรื่องระบบ RTK มาครับผมก็ ประโยชน์เอาประโยชน์เลยครับสรุปง่ายๆ ไม่เอานานก็คือประโยชน์ที่เราจะได้รับอะครับ ก็คือจะทำให้ รูปแปลงที่ดินเนี่ยมีค่าพิกัดที่เราตรวจสอบได้จะสังเกตไหมครับปัจจุบันเนี่ยลูกหลานเรา จะมีเล่นโทรศัพท์มันก็เป็นค่าพิกัดเดียวกันเหมือนที่ก่อนหน้านี้ครับที่เขา ตรวจสอบรูปแปลงจาก เกษตรนะครับที่ให้ไป หาพิกัดแปลงอันเดียวกันแหละครับนั่นแหละครับอันเดียวกันนั่นคือประโยชน์ครับ แล้วขั้นตอนในการรังวัดนะครับแต่เดิมเห็นไหมครับจะใช้ระยะเวลา นาน ในการที่จะรังวัดนะครับพูดถึงการรังวัดการทำงานในการที่จะได้รูปแปลงนะครับ รูปแปลงมาสักแปลงหนึ่งใช้เวลานานต้องออกไปดึงบ้านเรา เรียกกระแสแหละครับแต่ปัจจุบันนี้ใช้ระบบ ที่มันเป็นสัญญาณ มาจาก ดาวเทียมครับมาจากดาวเทียม นะครับมันก็บ้านเราจะรับได้อยู่ ประมาณ4ดวงคือของจีนของยุโรปของฝรั่งเศสของอเมริกา ครับ ครับผมก็ เป็นระบบที่ทำให้เราเนี่ยครับ มีความละเอียดถูกต้องและก็ลดข้อพิพาท จากสังเกตได้ว่าประเทศที่เขาพัฒนาก็คือพวกที่เขาทำมาก่อนเราเอาง่ายๆพวกที่เขาทำมาก่อนเราเขาจะไม่มีรั้วเห็นไหมทางฝั่งอเมริกาทางฝั่งยุโรปเขาจะไม่มีรั้วครับเพราะเขาใช้ค่าพิกัดตัวนี้ครับ ในการที่จะ กำหนดขอบเขตแต่บ้านเรายังเป็นรั้วเป็นอะไรอยู่ยัง <laughs> ซ้ายขวาหน้าหลังกันอยู่ <laughs> นะครับก็เนี่ยครับประโยชน์ที่เราจะได้รับ ก็คราวนี้พอมาถึงตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความเชื่อมีความเชื่อมั่น นะครับ ทำให้ เราไม่ข้างๆไปข้างๆ <laughs> เราไม่ จะ เรื่องแนวเขตก็จะลดข้อตรงนี้ลงนะครับ ก็คร่าวๆมันมีเยอะครับแต่ว่าเอาแค่นี้พอนี่ก็ปาไปสัก5 นาทีแล้วครับขอบคุณมากครับ
ส่วนการ รังวัดด้วยระบบ RTK นะครับดาวเทียม ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนะครับท่านที่สนใจนะครับก็ไป ศึกษาหรือว่าเข้าไปพบนะครับท่านหัวหน้าฝ่ายรังวัดได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่กำลังเป็นข่าวอยู่ก็คือเรื่องการเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดที่ดินนะครับต้องขอนำเรียนคร่าวๆดังนี้ก่อนนะครับว่าการเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดที่ดินเนี่ยจะดำเนินการโดย สำนักงานการปฏิรูปที่ดินนะครับไม่เกี่ยวกับกรมที่ดินนะครับ นี่อันดับแรกอันดับที่สองก็คือมันเป็นการเปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อจากสปก.401 เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับ อย่างที่สามนะครับ ที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการซื้อขายได้ จำนองได้นะครับก็จะเป็นไปตามระเบียบหลักเกณฑ์และก็วิธีการของสปก.นะครับท่านที่มีสปก. 4-01 นะครับ ก็ไม่ต้องถือเข้าไปออกโฉนดที่สำนักงานที่ดินนะครับท่านจะต้องไปติดต่อที่สปก.จังหวัดนะครับเนื่องจากว่าสปก.เป็นหน่วยงานเจ้าของเรื่องนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับที่จะมาพูดคุยในเรื่อง เกี่ยวกับกฎหมายที่ดินนะครับ เวลา พ่อแม่แก่มานะครับแก่เฒ่ามาบางท่านนะครับลูกจูงมือไปที่สำนักงานที่ดินก็บอกว่าจะมาโอนมรดกให้ลูกนะครับ ทีนี้ก็จะได้มามีเจ้าที่มาพูดให้ฟังนะครับว่ามรดก กับการรับให้มันแตกต่างกันยังไงนะครับ เมื่อตายไปแล้วนี่เป็นมรดกใครเป็นทายาท ที่มีสิทธิ์ในการรับมรดกบ้างนะครับก็ขอ เชิญคุณนนิชาดอกแก้วนะครับสั้นๆนะครับ
กราบนมัสการหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรและพระสงฆ์สามเณรทุกรูป ดิฉันนางสาวนันนิชาดอกแก้ว เจ้าพนักงานที่ดินชำนาญงาน ได้รับมอบหมายให้มา ให้ความรู้เกี่ยวกับหมวดกฎหมายเรื่องมรดก กฎหมายมรดกที่ดินนะคะ กฎหมายมรดกที่เกี่ยวกับที่ดินก็คือ กฎหมายที่เกี่ยวกับที่ดินตกทอดไปยังทายาทเมื่อเจ้าของที่ดินเสียชีวิตแล้ว ถ้า ยังไม่เสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่มรดกนะคะเขาเรียกว่าเป็นการให้โดยเสน่หา แต่ถ้าเสียชีวิตก็ ถึงจะเรียกว่ามรดกทีนี้น่ะมรดกน่ะมันจะมีสองอย่างทางกฎหมายนะคะหนึ่งคือรับมรดก ตามสิทธิพินัยกรรมคือเป็นทายาทตามพินัยกรรม อันดับที่สองก็คือทายาทโดยสิทธิตามกฎหมาย โดยสิทธิตามกฎหมายหมายถึงใครนะคะทายาทก็มีตามลำดับ อันดับแรกก็คือผู้สืบสันดาน ผู้สืบสันดานหมายถึงบุตรลูกหลาน ของเรานะคะแล้วก็ ทีนี้ ถ้าไม่มีชั้นบุตร มันก็จะมี3ชั้นที่เทียบเท่ากันนะคะก็คือบุตรบิดามารดาแล้วก็ ครูสมรสที่ชอบด้วยกฎหมายถ้าไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ใช่ทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดกนะคะถ้าไม่มีทายาทลำดับนี้ก็จะเป็น พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันลุงป้าน้าอาตามลำดับถัดไป กรณีรับมรดกคุณ เจ้ามรดกที่เสียชีวิตนะคะก็ต้องมีหลักฐานก็คือโฉนดที่ดินนส.3 เวลาเราจะไปติดต่อที่สำนักงานที่ดินนะคะ ทีนี้นะอันนี้ก็คือ กรณีมรดกของบุคคลทั่วไป แต่ทีนี้นะถ้าเป็นมรดกของพระภิกษุ จะมีกฎหมายพิเศษก็คือ เวลาที่พระภิกษุ ท่านได้ มรณภาพหรือเสียชีวิตลงไปมรดกณขณะที่ ยังเป็นสมณเพศ มรดกจะตก ไปแก่วัดที่เป็นภูมิลำเนาของพระภิกษุนั้น แต่ก็มีข้อยกเว้นนะคะว่า นอกจากว่าท่านได้จำหน่ายไประหว่างที่ ยังมีชีวิตอยู่หรือว่า ได้เป็น ไถ่ทำวินัยกรรมไว้อันนี้กฎหมายก็มีข้อยกเว้นให้นะคะคือเรื่องมรดกนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดแล้วก็มีข้อกฎหมายต่างๆมากมายแต่ที่เน้นไว้ก็คือทายาทตามลำดับชั้นที่กฎหมายกำหนดนะคะ วันนี้ก็ ให้ความรู้แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าในเวลาที่จำกัดถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับมรดกที่ว่าพ่อแม่พี่น้องขออนุญาตนะคะพ่อแม่พี่น้องเฮาไปที่ดินนะคะ ส่วนมากก็จะว่ามาโอนมรดกให้ลูกเด้อมาอันนี้ที่จริงนะถ้าเฮายังบ่ตายนี่ยังบ่เอิ้นว่ามรดกเด้อค่ะเด้อก็จะเป็นว่าโอนให้ลูกโอนให้หลานโอนให้ผู้นั้นผู้นี้ถ้าเป็นเรื่องมรดกก็คือเจ้าของที่ดินน่ะตายแล้วเสียชีวิตลงไปแล้วถึงก็เอิ้นว่ามรดกเด้อค่ะเด้อมาเทื่อนี้ก็ เวลาไปที่ดินเฮาก็สิได้เว้าเข้าใจถูกต้องอะนะค่ะ อันนี้ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ให้โอกาสได้มาให้ความรู้ค่ะขอขอบคุณท่านค่ะ
สาธุ
อีกท่านหนึ่งนะครับที่ จะมาพูดในเรื่องการไปติดต่อสำนักงานที่ดินนะครับทุกวันนี้มีช่องทางในบ้างนะครับ ซึ่ง การไปติดต่อ บางครั้งก็เป็นปัญหานะครับการจะไปติดต่อที่ ในเรื่องการรังวัดนะครับจะไปติดต่อที่ฝ่ายไหนนะครับ บางที พี่น้องบ้านเรานะครับได้ไปติดต่องาน กว่าจะเข้าใจกันได้นะครับ บางทีก็ศูนย์ให้กันนะครับ ถามว่ามาติดต่อเรื่องหยังน้อ เฮ็ดไว้หมดแล้ว มีแต่สิมาเอา นะก็สิตอบอยู่ประมาณนี้นะครับเฮ็ดไว้หมดแล้วมีแต่สิมาเอานะบ่รู้ว่าสิมาเอาหยังนะครับทีนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับว่าการไปติดต่อนะครับไปติดต่อในเรื่องรังวัดจะต้องไปติดต่อที่ฝ่ายไหนนะครับ การติดต่อ รับมรดกเมื่อสักครู่นะครับจะต้องไปติดต่อที่ฝ่ายอะไรนะครับหรือว่าการไปขอ ทะเบียนที่สาธารณประโยชน์นะครับจะต้องไปติดต่อที่ฝ่ายไหนนะครับก็ขอเชิญคุณพัชราศิลาวงศ์นะครับมาให้ความรู้สั้นๆนะครับเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการหลวงตาพระครูภาวนากิจจาภรณ์และพระสงฆ์ที่เคารพอย่างสูงนะคะ ดิฉันนางสาวพัชราศิลารวม เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน วันนี้ขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์นะคะ การติดต่อ สำนักงานที่ดินนะคะ ก่อนอื่นที่จะเข้าสำนักงานที่ดินเลยนะคะ เราจะมีโต๊ะประชาสัมพันธ์อยู่ข้างหน้า ก็คือจะมีการรับบัตรคิว เจ้าหน้าที่จะแจ้งรายละเอียด ถ้าสมมุติว่าจะติดต่อฝ่ายรังวัดทำเรื่องรังวัดหรือว่ามารังวัดไว้แล้วก็ติดต่อได้ที่ชั้น2นะคะ เป็นฝ่ายรังวัด ถ้าเกิดมาใหม่หรือว่ามา โอนที่ดินมารับคำขอใหม่อะไรอย่างนี้ก็จะติดต่อที่ฝ่ายทะเบียนนะคะ หรืออาจจะไม่แน่ใจก็จะเดินไปหาฝ่ายอำนวยการก็ได้จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ส่วนช่องทางการติดต่อเบอร์โทรติดต่อนะคะ ถ้าเกิดจะเข้ามาแล้วยัง ข้อมูลยังไม่มีหรือว่าไม่รู้จะต้องเตรียมอะไรมาบ้าง อาจจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทรของสำนักงานนะคะ เบอร์ 045-525-901 หรืออาจจะ add ไลน์มา ถ้าเกิดใครมีลูกมีหลานก็ให้ ไลน์มาสอบถามก่อนได้นะคะ เป็นที่ ไลน์ @666MUJCC นะคะ หรือว่าจะมีช่องทางของ Facebook ของสำนักงานนะคะ เป็น เพจของสำนักงานเลยนะคะ กดค้นหาคำว่าสำนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญสาขาหัวตะพานได้เลยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามให้ตลอดนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
สาธุ
ก็ได้รู้ไปแล้วนะครับว่าการไปติดต่อสำนักงานที่ดินจะต้องไปยังไงนะครับ ทีนี้ในเรื่องที่ดินของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับขอพูด อีกนิดนึงนะครับว่าก็จะมีอยู่ประมาณ70กว่าไร่นะครับ70กว่าไร่ ทีนี้ท่านหลวงตาท่านมีดำริก็ฝากไปกับ ลูกหลานบ้านบ่อชะเนงก็คือโต้งนะครับก็ฝากไปว่าอยากจะรวม การที่จะรวมโฉนดได้มันจะต้องทำสองขั้นตอนก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือจะต้องทำเอกสารสิทธิ์นะครับให้เป็นประเภทเดียวกันประเภทเดียวกันเสียก่อนนะครับก็คือจะต้องทำเป็นโฉนดที่ดินทั้งหมดเสียก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือจะต้อง ทำให้ ในโฉนดที่ดินมีชื่อ เดียวกันทั้งหมด นะครับขั้นตอนแรกเราได้ดำเนินการออกโฉนดที่ดินให้กับวัด เป็นโฉนดที่ดินประเภทเดียวกันทั้งหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนที่2ก็คือจะทำให้โฉนดที่ดินมีชื่อวัดบ้านเก่าบ่อทั้งหมดนะครับ ซึ่งสำนักงานที่ดินนะครับก็ได้รับคำขอรับให้ที่ดินนะครับก็แจ้งอำเภอตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนของอำเภอนะครับว่า จะออกมาตรวจสอบว่าที่ดินที่ จะให้วัดบ้านเก่าบ่อเนี่ยอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะครับมีผลกระทบ ต่อการ ที่ราษฎรอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมีความเดือดร้อนไหมนะครับและก็เห็นสมควรให้ วัดบ้านเก่าบ่อรับให้ที่ดินหรือไม่นะครับ หลังจากที่อำเภอมีความเห็นไปแล้วนะครับเราก็จะเสนอไปที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนะครับน่าจะอยู่ประมาณ 7-8 แปลงนะครับ ที่เป็นชื่อของหลวงตาอยู่นะครับ เพื่อไปขออนุมัติ การได้มาซึ่งที่ดินนะครับจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ตามในมาตรา 84 ประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ หลังจากรัฐมนตรีอนุญาตมาแล้วนะครับ ก็จะมาจดทะเบียนให้กับวัด บ้านเก่าบ่อโฉนดที่ดินทั้งหมดนะครับก็จะเป็นชื่อของวัดบ้านเก่าบ่อทั้งหมด ขั้นตอนที่3ก็คือการมารวมนะครับรวมโฉนดมันก็จะได้เป็นใบเดียว หรือ ได้2หรือ3ใบนะครับตามข้อเท็จจริงในพื้นที่นะครับตรงนี้สำนักงานที่ดินก็จะ ดำเนินการให้นะครับเป็นลำดับถัดไปนะครับ วันนี้นะครับสำนักงานที่ดินของเรานะครับก็ มีเจ้าหน้าที่ มีผู้บังคับบัญชานะครับมาร่วมงานหลายท่านนะครับก็จะขอแนะนำ เพื่อให้รู้จัก หน้าค่าตากันนะครับ ท่านแรกนะครับ ท่านที่มีส่วนสำคัญนะครับในการนำพา การดำเนินการงานของกรมที่ดินนะครับในพื้นที่ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ ตามนโยบายต่างๆนะครับท่านแรกนะครับท่านชูเกียรติเกียรติเฉลิมคุณนะครับท่านเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญสาขาหัวตะพานนะครับ
สาธุ
ท่านที่สองนะครับไม่รู้ว่ามาหรือยังนะครับนางพันทิพย์อภิญญาวิสารหัวหน้าฝ่ายอำนวยการนะครับ ยังไม่มานะครับ ท่านที่สามนะครับนายรุ่งสร้อยสุวรรณชาตรีนะครับหัวหน้าฝ่ายรังวัดครับ ท่านที่ห้านะครับนายวรวิทย์ลันไทยสงฆ์นะครับนักวิชาการที่ดินปฏิบัติการนะครับ ท่านที่หกนางพรทิพย์โขมจิตนะครับเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงานครับ ท่านที่เจ็ดนะครับนางสาวนันนิชาดอกแก้วเจ้าพนักงานที่ดินชำนาญงานครับ ท่านที่8นะครับนายเฉลิมฉัตรพัฒนราชเจ้าพนักงานที่ดินชำนาญงาน คนนี้นะครับเป็นคนรับผิดชอบการออกโฉนดที่ดินทั้งหมดของอำเภอหัวตะพานนะครับจะได้โฉนดที่ดินหรือไม่ก็อยู่กับคนนี้นะครับ นางสาวพัชราศิลารวมนะครับเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงานนะครับ นางสาวพัชรีตลุวันเจ้าหน้าที่ห้องสารบบครับ ลูกหลานบันบอชะเน่งนะครับ นายวิสุทธิพงศ์วรรณสารนะครับพนักงานขับรถครับ อยู่ด้านหลังนะครับพี่น้องบ้านบอชะเน่งนะครับนางสาวนิตยาคุณวุฒิ เจ้าหน้าที่ฝ่ายรังวัดครับ นางสาวลุงศิลป์ยงยิ่งนะครับ แม่บ้านครับแม่บ้านสิได้กินเขาหรือบ่ได้กินอยู่กับผู้นี้นะครับ นางสาวสุทธิสากาหาวงศ์นะครับ เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลนะครับ คุมการ ทำข้อมูลทะเบียนที่ดินทั้งจังหวัดไม่ได้ทั้งอำเภอนะครับคนนี้ถ้าวันไหน ทำฐานข้อมูลล่ม ที่ดินก็ทำงานไม่ได้นะครับคนนี้ คนสุดท้ายนะครับ ยังไม่สุดท้ายนางสาวคุณัชยาพรหมนาคนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายรังวัดนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมจ่าเอกบุญทวีพลชนะนะครับนักวิชาการที่ดินชำนาญการ หัวหน้าฝ่ายทะเบียนนะครับ ก็คงต้องมอบ ต่อให้กับท่านรองผอ.วิไลเทคนิคนะครับท่านชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่าท่านไปบ่อยครับงานเกี่ยวกับที่ดินนะครับ ทุกครั้งท่านก็จะไปบอกว่า ลักเขตมันยัง วันนี้ก็รู้แล้วนะครับว่ามันเดินไปไหนมันก็จะหาเห็นนะครับเพราะว่าเราเอาระบบ RTK เข้ามาทำการรังวัดในที่ดินนะครับ
กับนมัสการพระครูภาวนากิจจาธรพระสงฆ์สามเณรที่เคารพอย่างสูง กับเรียนท่านชูเกียรติเกียรติเฉลิมคุณเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญสาขาหัวตะพาน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านครับกับผมอภินันท์ภักดิ์สุโภรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานนะครับ ขออภัยนิดหนึ่งที่มาช้า ตามจริงเพิ่นบอกว่า 9:30 ผมก็เลย นั่งเออละเหยอยู่ครับเห็นอาจารย์เลขาว่า 9 โมงอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับแต่ตอนนี้ก็ถือได้ว่าทุกท่านได้เข้าใจ วันนี้ที่ดินยกมาที่นี่ พูดอะไร ทุกท่านก็จะได้เห็นว่าขั้นตอนมันมี หลายท่านมีแต่ว่าไปที่ดินมันนาน ถูกไหมครับแต่ว่าขั้นตอนมันทุกอย่างมันก็เกิดความสมดุลนะครับฉะนั้นในโอกาสนี้ก็จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานศีลพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ หลังจากนั้นก็จะพาพี่น้องกล่าวคำถวายที่ดินถวายเสร็จก็จะถวายประธานสงฆ์เสร็จเรียบร้อยนะครับหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรถือได้ว่าเป็น อายุวัฒนมงคลนะครับเป็นชื่อหลวงตาเสร็จนะครับที่ดินหลวงตาก็จะพาถวายคณะสงฆ์นะครับอันนี้เป็นอีกจังหวะหนึ่งหลังจากนั้นก็กล่าวสมโภชนียกถาตรวจน้ำรับพรนะครับก็มอบของที่ระลึกก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับฉะนั้นในโอกาสนี้ ทำยังไงเนาะ